ผมนายแน่นดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสลาย อำเภอปากช่อง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองสลายได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนดีโรงเรียนดีประจำตำบล และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมชั้นนำของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตโรงเรียนบ้านหนองสลาย มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบสาม คน จำนวนครู สิบเจ็ด คน นักการภารโรงลูกจ้างประจำ สอง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านหนองสลายได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และปฏิบัติเป็นต้นมา โดยมีคุณครูอารมณ์บันเทิงเป็นผู้รับผิดชอบ ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมดังนี้ โครงการกิจกรรมวันพระในโรงเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำบุญ ถวายพระ ถวายปัจจัย ถวายสังฆทาน และได้รับศีลรับพรโดยการฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งนักเรียนหลายคนไม่มีโอกาสได้ไปวัดได้ปฏิบัติในกิจกรรมนี้ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นกิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา โรงเรียนได้นำนักเรียนไปเวียนเทียนที่วัด รับฟังบรรยายธรรมเป็นประจำทุกปี กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งโรงเรียนก็ได้นำนักเรียนไปเข้าค่าย ตามสำนักสงฆ์ตามวัดที่ปฏิบัติธรรมต่างๆเป็นประจำทุกปี สามวันสองคืน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่ห้าที่หก ครับ กิจกรรม ทำสอนธรรมะในโรงเรียนโดยพระภิกษุจากวัดหนองสลายมารับผิดชอบในการสอนในวิชาพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกตลอดปีการศึกษา จนประสบผลสำเร็จนักเรียนสามารถสอบธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกได้เป็นจำนวนมาก กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมประจำเดือนกิจกรรมประจำปี ที่โรงเรียนปฏิบัติเป็นประจำประจำวันเช่นกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์หน้าเสาธงไหว้พระสวดมนต์ก่อนกลับบ้านกิจกรรมประจำเดือนเช่นกิจกรรมวันพระในโรงเรียนกิจกรรมปฏิบัติตนในที่สาธารณชนปฏิบัติตนในโรงเรียนในชุมชน กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในชุมชนโรงเรียนที่ตั้งอยู่ กิจกรรมพิเศษอื่นๆอีกเช่นกิจกรรมทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ดำเนินการเช่นขยายเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ชั้นนำ ซึ่งมีโรงเรียนในเครือข่ายของโรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายจำนวนแปดโรงเรียน หนึ่งโรงเรียนปากช่อง สองโรงเรียนบ้านคลองยาง สามโรงเรียนบ้านหินเพิง สี่โรงเรียนบ้านซับน้อย ห้าโรงเรียนบ้านซับหวาย หกโรงเรียนนิคมหนึ่ง เจ็ดโรงเรียนนิคมสอง แปดโรงเรียนนิคมชลประทานสงเคราะห์ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนเครือข่ายได้รับจากโรงเรียนแม่ข่ายไปคือโรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายเป็นโรงเรียนต้นแบบเช่นกิจกรรมโครงงานเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมได้รับชมรายการจากโรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายคงจะไปนำใช้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยซึ่งบางสิ่งบางอย่างทางโรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายอาจจะดำเนินการไม่ได้ถึงที่สุดแต่พยายามตั้งใจจะดำเนินการต่อไปครับสวัสดีครับ